หนูโดนบอลนูหนีบค่ะวันนี้หนูเจ็บมากเลยเจ็บมากเลยค่ะหนู
ไหนขอดูได้ไหมคะ
โดนตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ ตรงไหนตรงที่หนูดู โอ้ยเป็นอย่างนี้เลยเหรอคะเนี่ยขอใกล้ๆดูใกล้ๆโอ้ยเจ็บไหมคะ
เจ็บค่ะ
โอ้ยเนาะ ให้แม่เจ็บแทนได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอกค่ะมันมาจากคนตนเองหรือว่าคนไม่ได้ แม่ก็ต้องเป็นคนโตนี่ถึงจะไม่เจ็บแทนนะคะ
อ๋อ แต่ถ้าหนูโดนหนีบแล้วหนูจะให้แม่เจ็บแทนไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่ามันอยู่ติดแน่นเลยค่ะ
มันติดแน่นเลยใช่ไหมนิ้วหนูติดแน่นเลยใช่ไหม เจ็บมากไหมลูก
ใช่ เจ็บมากเลยค่ะ
บอกสิคุณปู่คะ
คุณปู่คะ
บอกคุณ หนูบอกคุณปู่สิว่าหนูเจ็บมากไหม
เจ็บมากเลยค่ะคุณปู่ หนูเจ็บมากเลยนะคะคุณปู่
บอกให้คุณปู่เป่าเพี้ยงมาให้หน่อยสิ
คุณปู่ บอกให้หน่อยค่ะ
โชว์ทางนี้ ให้คุณปู่เป่าเพี้ยงคุณย่าด้วยนะ
เยี่ยม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายทางนู้นสิลูกไม่มาที่จอ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะคุณปู่
สวัสดีค่ะคุณย่ากับคุณสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย